ชีวิตเนี่ย มันก็ต่างนะฮะเพราะว่าเราใช้ชีวิตเนี่ยตอนที่อยู่สืบเนี่ย
อืม
มันก็ ลูกชนลูกล่อเยอะแต่พอมาถึง
ครับ
ตอนที่มันไปเป็นตมอยู่ที่สุวรรณภูมิเนี่ย มันเหมือนกับว่าเรา ต้องทิ้งทิ้งนิสัยตำรวจอะมาเป็นผู้ให้บริการแล้วก็มาเป็นตำรวจครึ่งหนึ่ง
อ่า เป็นมิติงานอีกมิติหนึ่ง
ครับ
ครับ
ก็บางทีก็โดนผู้โดยสาร กวนมั่ง <laughs> ใช่ครับ
บงเบ้งใส่มั่ง โอ้โห
แล้วเราก็เป็น
ต้องควบคุมอารมณ์สูงอะเนาะ
อยู่สืบมานาน ควบคุมไม่อยู่ครับ
ควบคุมไม่อยู่
ไม่อยู่ครับไม่อยู่มึงมาว่าไงกูก็ไปอย่างนั้น
เออคือคืออย่างนี้คือผู้โดยสารทั้งขาเข้าขาออกในแต่ละวันเนี่ยมันหลักหมื่น
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับคือแสดงว่า
ใช่ครับ
สมมุติว่านั่งนั่งนั่งตรวจที่ป้อมอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะที่เคาน์เตอร์เนาะ
นั่นไปเคาน์เตอร์ฮะ
ที่เคาน์เตอร์ขาออกเนี่ยจะมีคนมาหาพี่เนี่ยวันหนึ่งถ้าเข้าเวรเนี่ยถึงหลักหมื่นนะ
ครับ โอ้โห โอ้โห
ใช่ไหม
ลอยพ่อพันแม่ฮะเครียดเลยฮะ
ครับเขา เครียดเลย
เครียดเยี่ยวเหลือง
ใช่แล้วพอ
น้ำลายก็ไม่มี
พอพอนั่งอ่ะมันไปไหนไม่ได้เพราะว่าคนประชาชนคนต่างชาติเนี่ยมารอเราอยู่
ครับ ครับ เออครับ
ต่อแถวรอเราอยู่แล้วสมัยนั้นมันไม่น่าจะมีไอ้ ระบบอะไรอะ auto lane ไม่น่ามี
เอ่อ ไม่มีฮะไม่มีฮะไม่มีเลยครับ
อืมเป็นระบบมือหมด manual หมด
โอ้โหเขาคาดหวังว่าเราจะต้องตรวจเร็วโอ้โหมันจะตรวจเร็วได้ยังไงบอก มานี่เพิ่งรู้จักคอมพิวเตอร์อยู่สนามบินนี่เอง
<laughs>
<laughs> บอกแก
อ่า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 
บอกแกโอ้โห
ก็เอาก็สู้กับตรงนั้นมา
ครับโอ้โห ถึงจะต้องกินยามาทุกวันนี้ครับเพราะสนามบินเนี่ยนะฮะ
อุ้ย คือตอนนั้นต้องบอกว่าตอนที่อยู่ที่สนามบินห้าปีเนี่ย
ครับ
มีปัญหากับสุขภาพ
ใช่ครับ
มาก
ใช่ครับโอ้โห เครียด พักผ่อนไม่เพียงพอ สองอย่างก็แย่แล้ว แล้วการดูพาสปอร์ตเนี่ยโอ้โหไม่ถึงกี่วินาทีเนี่ยมันก็ต้องดูแล้วว่า ที่มาที่ไปยังไง ที่มาของพาสปอร์ตไง
เช็คด้วยมีหมายหรือเปล่า
ใช่ครับ
เป็นผู้กระทำความผิดในราชอาณาจักรหรือเปล่าด้วย
ครับ
เป็น watch list หรือเปล่าด้วยเป็นบุคคลเฝ้าระวังหรือเปล่ามีรายละเอียดปลีกย่อยอีก
ครับ ครับ โอ้เยอะเยอะเยอะมากเยอะมากเยอะ
เดี๋ยว <laughs> ถึงได้บอกว่าคนอยู่สนามบินได้นี่เก่ง
ครับใช่ฮะ
เก่งเก่งเก่ง
ก็ดีหน่อยว่า ติดนิสัยจาก สืบลงภาคไปมันมันชอบขี้สงสัยพอชอบขี้สงสัยปุ๊บมันก็จะมีโจทย์ให้ทำเรื่อยต่อยอดไป้เรื่อยๆ
โอ คิดไปเรื่อยเลยคราวนี้ถ้าบอก
ครับ
ถ้าถ้าจะบอกว่าการไปอยู่สนามบินเนี่ยถือว่าเป็น เหตุการณ์ที่หนักใจที่สุดในชีวิตการเป็นตำรวจนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์นี้ไหมฮะ ตอนนั้น
ใช่ครับมันแต่มันก็
ห้าปีนั้น
ใช่ครับ
เพราะมันหนักจริงๆอืม
หนักหนักครับหนักมาก เรายิ่งช่วงที่เขาทำขาออกก็ทำชั้นลอยนะชั้นลอยขึ้นไปเนี่ย เพื่อที่ให้คนขึ้นไปข้างบนแล้วลงมาข้างล่างเนี่ย ไม่ได้พักผ่อนไม่ได้นอนเลยฮะเพราะว่าเขาทำตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
แล้วคนกำลังพลมันน้อยหรือเปล่าหรือว่า
กำลังพลมันน้อยด้วย
ขาดแคลนไหม
ผมก็ถือว่ามันช่วงนั้นเศรษฐกิจมันดีด้วยนะฮะคนมันเดินทางเข้าออกมันเยอะ
อืม นี่ต้องย้อนไปเมื่อประมาณปีห้า ห้าสาม
ห้าสองห้าสองห้าสามเนี่ย
ห้าสองห้าสามนะอ่าที่เป็นเหตุการณ์อย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ
ตอนนั้นพี่อ้อนหรือว่าภรรยาเนี่ยเขาทราบปัญหาตรงนี้ไหมครับ
มาที่ไหน เอ่อไม่ทราบครับไม่ไม่ทราบไม่มาทราบตอนที่ผมเริ่มป่วย เริ่มป่วยเริ่มกระสอบกระแสเนี่ยรู้ละเริ่มรู้แล้วฮะ ว่าผมเครียด เครียดก็ <coughs> พูดผิดหูก็ไม่ได้ <laughs> เริ่มแล้ว
หมายถึงตัวพี่เอง
ครับ
ไปถ้าได้ยินคำพูดที่ไม่ค่อยจะ ถูกหูเท่าไหร่
ครับ
ขัดหูเนี่ยก็จะมีมีอารมณ์ที่เกรี้ยวกราดรุนแรง
ครับ มีอารมณ์ใช่ครับ ใช่ครับใช่ฮะ
โอ้โหตอนนั้นตอนนั้นพี่อ้อนภรรยาเขารู้สึกเลยเลย
เริ่มจะรู้เริ่ม
เขาเริ่มรู้สึก
เริ่มเริ่มจะรู้สึกครับ
อืม
จนกระทั่งผมทนไม่ไหวแล้วก็
นะอือหือ
ผมก็ โทรไปบอกที่บ้านบอกพ่อพ่องานมันหนักนะผมก็บอกอย่างเงี้ย พ่อก็บอกว่าเอ้ยนิสัยอย่างมึงก็อยู่สนามบินอะดีแล้ว <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่ารู้จะทำไง
อ่า ครับ
พอมาปีที่สองนี่มันหนักมันหนัก
หนักขึ้นอีก
หนัก
หรือมันหนักอยู่แล้วมันก็หนักอืม
มันหนักครับมันหนักแล้วผมก็ต้อง หมอผมไปรักษากับหมอเนี่ย หมอเขายังหมอเขารู้ว่าผมป่วยเป็นอะไรแต่เขาเขาไม่กล้าบอกผม
ตอนนั้นน่ะนะอืม
จนครับจนกระทั่งวันสุดท้ายเนี่ยที่ผม คิดจะฆ่าตัวตายอ่ะ <coughs> หมอบอกว่าพี่เขาก็มาซิบข้างหูผมนะหมอ
อืม
พี่พี่รู้ไหมว่าพี่เป็นโรคเครียด พี่ไปหาหมอจิตเวชนะโอเคผมรู้แล้วว่าผมเป็นโรคเครียดโอเคผมไป ผมก็ไปหาหมอแล้วหมอเขาก็จ่ายยาจ่ายยาเป็นซองมาโรงพยาบาลจิตเวช ผมก็โทรไปหาพ่ออีก พ่อก็บอก ก็อยู่ที่เดิมแหละดีแล้ว
อืม
บอกครั้งที่สองผมทีนี้ผมก็เลยไปฉีกสลากยานะฮะที่สลากยามันก็จะเป็น
ครับ
สลากแบบนี้ผมก็ฉีกออกมาแล้วผมก็ไปแปะกระดาษ
ครับ
เอ สี่ ไปให้พ่อ
อ้าวคุณพ่ออ่าเพื่อจะส่งให้คุณพ่อดู
ครับ
อ่ะคุณพ่อเขาก็เลยเห็น
เพราะว่า ก็เลยเห็นว่าเอาเอาอยู่ไม่ได้แล้ว
เฮ้ยมันไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วไม่ใช่เรื่องแบบเบาๆแล้ว
ไม่ใช่เรื่องแล้วครับครับ ครับ ผมปรากฏว่า พ่อก็ถือไปหาปู่ ปู่เขาก็มีลูกผู้พี่ผู้น้องรุ่นเดียวกับท่านรองผู้บัญชาการเอ้ยผู้การ
ในยุคนั้นหรือว่า
ในยุคนั้นครับ
ครับ
ปู่ก็เลยโทรมาหาผมบอกว่าลูกเป็นไรเขาบอก โอ้ผมจะฆ่าตัวตายแล้วปู่ผมไม่รู้เรื่องว่าผมเป็นโรคจิตเวช <laughs> ผมก็บอกงั้นนะ
อืม
ผมบอก
อะอะไรที่มันมันอาการบ่งชี้ที่ว่าเรารู้สึกว่าเราไม่อยากอยู่แล้วตอนนั้นนะฮะ
พูดผิดหูไม่ได้เลยฮะ
คืออะไรที่ฟังแล้วมันดูไม่เข้าหูเนี่ยหงุดหงิด
เออพูดพูดผิดครับผมโดนผมช่วงนั้นผมโดนบ่อยฮะโดน บางที ผู้ ผู้โดยสารเนี่ย
อืมอืมอืม
คนไทยเนี่ยส่วนมากเนี่ยเขาก็จะมีอคติอยู่แล้วว่า ไอ้พวกมึงมานั่งเนี่ยเป็นตำรวจ
อ่าอ่าไม่ไม่ชอบตำรวจส่วนหนึ่งอืม
<laughs> เขาก็ไม่ชอบตำรวจอยู่แล้ว อ่าคนไทยฮะหนึ่งคนไทย
ครับแปลกนะอืม
ครับคนไทย
ไงครับประชาชนเหล่านั้นที่ที่คิดอย่างเงี้ย
บางทีก็ บางทีก็เออไอ้ห่ามึงตรวจอย่างนี้เมื่อไหร่มันจะมันจะถึงคิวกูสักทีประมาณนี้ฮะ
เอา มาบอกว่าเราทำช้าว่างั้นเถอะ
อ่า ทำช้าประมาณนี้สอง อ่าคนต่างชาติต่างชาติ คนต่างชาติมาบางทีเนี่ย คนต่างชาติมาบางครั้งเนี่ย มาโยนพาสปอร์ตใส่หน้าผมเลย
ไม่ให้เกียรติ
ทั้งทั้งที่ไม่มีทั้ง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 ที่ไม่มีผู้โดยสารนะฮะ
ครับ
มาปุ๊บ เควียงพาสปอร์ตให้ผม
เฮ้ย
ผมก็บอกผมไม่ตรวจไปตรวจช่องอื่นแค่นั้นแหละโอ้โหด่ามาเป็นชุดเลย
อ๋อ อ่าอ่าเออแปลกดีนะจริงๆเราก็เป็นคนเหมือนกันนะอย่างน้อยก็น่าจะให้เกียรติกันบ้าง
จริง ครับ ผมก็ ผมก็เดินออกไปข้างนอกไปหาห้องนอกแหละ
อืม
ผมก็กล่าวว่า
มีวูบหนึ่งที่คิดอย่างนั้นเลย
โอ้โห
แต่ยังไม่ได้ทำใช่ไหมแค่คิดมีวูบหนึ่งในสมอง
อ่าผมเดินออกไปข้างนอกแล้วตามตามเข้าไปละ คนขับรถท่านภูมิกับเราเนี่ยยืนขวางผมไว้ผมตัวสั่นเลยปรากฏว่าไปเดินมาปุ๊บ ก็มาคิดได้ว่าลูกก็ยังเล็กอยู่ เมียก็
ยังไงต้องเลี้ยงลูกอีกอืม
เพิ่งแต่งงานเออเพิ่งแต่งงานเมียก็คงจะลำบาก ผมก็เลย ผู้บังคับบัญชาก็เลยเรียกสายการบินมาแคนเซิลปรากฏว่า ผมก็จับ จับช่วงปีใหม่เลย ว่าปีใหม่จับปีใหม่แม่งซวยทั้งปีแล้ว
อ๋อคนนั้นก็จับกุมในการก่อความ
ครับจับกลุ่มว่าผมดูหมิ่นเจ้าพนักงาน
อ่า คือคือเราเรามีเหตุในการจับกุมได้นะคนต่างด้าว
ใช่ครับ
ค่ะนาทีนั้นที่ตัดสินใจไม่ทำในสิ่งที่เลวร้ายอย่างนั้น
ครับ
อ่าตอนนาทีนั้นใช้คิดยังไงฮะ
คิดถึงลูกครับ
คิดถึงลูก
คิดถึงลูกนะฮะคิดถึงลูก
คิดถึงหน้าลูกเลยตอนนั้น
ใช่ครับคิดถึงหน้าลูกเลยผม
ต้นเหตุของความเครียดภาวะทาง ไม่สบายใจทางจิตเนี่ยเกิดจากการ
ครับ
ทำงานนี่แหละ
ครับไม่ได้พักผ่อน
ไม่ได้พักผ่อน
แล้วก็เจอคนมากหน้าหลายตา
หลากอารมณ์
หลากอารมณ์ฮะ
จะบอกว่า ไม่ ความเครียดนี้ไม่ได้เกิดจากภรรยาหรือความสัมพันธ์และครอบครัวคือดีกันตลอดไม่เคยทะเลาะกันเลย
ไม่มีครับไม่มีครับ ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็เวลากลับบ้านก็มีความสุขรู้สึกรู้สึกอยากกลับบ้าน
ไม่มีเลย ไม่มี ใช่ครับใช่ครับ
แต่พอเอา เอาสิ่งแวดล้อมจากที่ทำงานเนี่ย
ครับ ครับ
ความเหนื่อยความยากเนี่ยเอากลับไปด้วย
ครับ ครับ
ความเครียดที่ทำงานเอากลับที่บ้านด้วย
ครับ
แสดงว่า
ใช่
พี่อ้อนนี่เขาเขาเก่งมากเลยนะเขาเขาดูแล
ก็ ก็ไม่เคยได้คุยกันเรื่อง
อ่าเคยเคยคุยเรื่องสุขภาพกันไหมเคย
แบบนี้ ไม่เคยครับผมก็ไม่เคยครับ
เคยปรึกคือเคยคุยไหมว่าแบบพี่โยงมีความเครียดอะไรเงี้ยเคยเคยบอกเขาตรงๆไหมฮะ
อ่าผมไม่รู้ว่าผมเครียดด้วยฮะ <laughs> ไม่รู้ตัวเองครับ
อืม อ๋อมันเออใช่จริงๆเราไม่ได้สังเกตตัวเองขนาดนั้น
ไม่ไม่ไม่ ครับไม่ได้ไม่ได้สังเกตฮะ
ถ้าถ้าอ่าอ่า
ที่รู้ตอนหมอมากระซิบนี่แหละฮะ
อ่าอ่าอ่า
พี่พี่รู้ไหมว่าพี่เครียด
ครับ
แล้วพี่รู้ไหมว่า รักษาไม่ได้แล้วพี่ไปโรงพยาบาลจิตเวชผมรู้ตอนนั้นแหละฮะวันนั้นที่รู้แจ้งแทงตลอดคือวันที่เขามาบอกผมว่าผมเครียดอ๋อกูเครียดนี่เอง
ไอไอตอนแรกที่พี่ตัดสินใจไปหาหมอนี่คือทำไมถึงทำไมถึงไปหาหมอตอนนั้น
ผมไปหาหมอเป็นปีนะครับกว่าหมอที่เขาจะวินิจฉัยผมส่งไป
อืมอืมอืม นี่คือหมอโรงพยาบาลตำรวจไหมหรือที่ไหนฮะ
ไม่ฮะโรงพยาบาลพนัสนิคมซึ่งเป็นหมอซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ไม่มีหมอจิตเวช
อ๋อ
ไม่มีหมอไม่มีหมอจิตเวชนะฮะ
อืม ครับครับ
แต่เขาจ่ายยาจิตเวชให้ได้แต่เขาไม่มีหมอจิตเวช
อ่า ครับ
ผมก็ไปหาหมอเป็นปี เหมือนจะเหมือนกับใจจะขาด
ถ้าถ้าตัดสินใจที่ไปหาหมอเพราะว่ามันเหนื่อยอ่ะหรือมันมันเครียด
มันเหนื่อยมันเพลียมันวูบ
อ๋อมีการวูบด้วย
วูบบ่อย วูบบ่อยเหนื่อยเพลีย หลงลืมย้ำคิดย้ำทำอาการไม่เป็นอย่างนี้โรคจิตเวชนะ
มี เอ่อขี้หงุดหงิดไหม
โอ้หงุดหงิดอะบ่อยบ่อยมาก
ใจร้อน
ใช่ใจร้อนมากครับการสังเกตตัวเองมาเรื่อย
อืม แล้วไปพบจิตเวช
ๆครับ
จนจนแล้วจนรอดก็เลยต้องไปพบจุดจิตเวชจนได้ใครพาไป
ผมไป
ใครพาไปฮะ
แฟนพาไปครับไปกับลูกผมก็อุ้มลูกคนเล็กไปด้วยอุ้มลูกคน
อ๋อ เขามีอาการแบบว่าโอ้ยเธอเป็นอะไรมากมายไม่ได้เป็นอะไรหรอกไม่
เขาก็ถามนะว่า เพราะอะไร
อ่า
ผมบอกว่าผมไม่ได้มีภาวะ แบบที่ ที่หมอเขาที่พยายามที่จะคาดคั้นผมผมบอกว่าผมไม่ได้นอนเฉยๆไม่ได้พักผ่อน
อืมโทษทีครับพี่ตอนตอนพี่อ้อน
และ
ถามกลับไป
นะฮะ
ว่าเพราะอะไรเป็นอะไรเนี่ยพี่พี่โกรธไหม
ผมไม่โกรธเลยฮะผมผมไม่โกรธครับไม่ได้โกรธ
ไม่โกรธเลย ไม่โกรธเขาเลยว่าทำไมไม่เข้าใจเรา
ครับ
พออยู่สุวรรณภูมิห้าอ่าอยู่สนามบินห้าปี
ครับ
ก็เลยย้ายมาอยู่ที่ระยอง
ครับ
มาอยู่ที่ตมระยอง
ครับถ้า
ทุกวันอ่าตั้งแต่วันวันนั้นจนวันเนี้ย ทำทำหน้าที่อะไรฮะ
ผมก็ตรวจเครื่องบินกับตรวจเรือสองอย่างนะสมัยก่อนเนี่ย
อ๋อตรวจยานพาหนะกับบุคคลทั้งทางน้ำและทางอากาศนะครับ
ครับ ครับ ครับเพราะว่าเรามาจากสนามบินเราก็ไม่ได้มีความรู้อะไรนอกจากตรวจ <laughs> ตรวจเครื่องบินกับตรวจ
อ๋อก็อยู่อย่างนั้นตั้งแต่ปีไหนนะที่มาระยองฮะ
เรือเนี่ย ครับ น่าจะเข้าปีที่สิบเอ็ดแล้วล่ะฮะ
สิบเอ็ดแล้วนะ
สิบเอ็ดสิบสิบเอ็ดปี
ห้า ห้าห้าหก
ห้าหกครับห้าหก
ห้าหกโอ้
ครับ ห้าหก
โหเป็นสิบปีแล้ว
ครับ
ครับแล้วอาการทาง อาการที่อาการทางจิตที่ไม่สบายใจอะไรต่างๆความเครียดลดลงไหมครับ
ครับ ลดลงครับลดลงแต่ว่าตอนนี้ผมก็ <laughs> รู้สึกว่ามันก็จะเป็นโรคใหม่แล้วที่ว่าเขาไปเจอมาใหม่เนี่ยโรคใหม่นี่เมื่อปี เดือนมีนาเนี่ยเจอใหม่โรคใหม่
อ๋อนี่เพิ่งเร็วๆนี้เอง
ครับมีนาเนี่ยฮะ เขาเรียกว่าโรค พี เอช ดี โรคหัวใจโรคหัวใจสั่นพลิ้วไหว ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดเพราะว่าเราไปฉีดยา โควิดหรือเปล่า
อ๋อแล้วอาการเป็นยังไงฮะ
เกิดเป็นริม มันก็เหมือนกันโรค จิตเวชทุกอย่างเหมือนกัน
อุ้ยเหรอ
นี่ความยากของโรคจิตเวชเนี่ย ซึ่งผมสงสัยมานานแล้วล่ะผมอืมมันอาการคล้ายกัน
อ๋อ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 
อ่า ตอนที่ผมเป็นโรค พี เอช ดี เนี่ย ผมน็อก กลาง ผมทำงานอยู่กลางแดดเนี่ยบอกปรากฏว่าผมน็อกน็อกกลางแดด
อ๋อ
เป็นสองรอบเป็นสองรอบ
ที่ที่ไหนฮะ
เป็นที่บ้านฮะเป็นที่บ้านครับเป็นที่บ้าน
เป็นที่บ้านอ๋อ
ก็เกือบจะตายแล้วล่ะ
อุ้ยเกือบไม่รอดเหมือนกัน
เกือบไม่รอดฮะ
ใครมาช่วยครับตอนนั้น
ผมไปเองผมไม่รู้ว่าผมเป็นผมก็ขับรถไปเองฮะ
อ๋อ
ผมขับรถไปเองรอบแรกรอบสองเนี่ยผมให้ชาวบ้านไปส่ง
เดี๋ยวนะตอนรอบแรกที่วูบแล้วก็ฟื้นขึ้นมาแล้วขับรถไปเหรอพี่
อ่า
หรือ
รู้สึกว่ามันไม่ดีแล้วอาการมันเริ่มจะไม่ดีแล้ว
อืม
ผมก็ขับรถไปเองผมก็ไปบอกว่าคุณหมอครับผม heart rate สูง heart rate มันสูง
อืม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 ความดันมันสูงผิดปกติใช่ไหมหรือว่า
อ่าหัวใจมันเต้น
หัวใจมันเต้นเร็วไปอ๋อ
เร็วเต้นเร็วเต้นเต้นเต้นรู้แล้ว
ครับ
มันก็โดนถีบฮะโดนถีบ
อืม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 
ก็ปรากฏว่าพอไปหาหมอก็ปรากฏว่าหมอบอกว่า heart rate มันสูงจริงสูงร้อยหกสิบกว่า
อืม โอ้โห
ร้อยหกสิบกว่าผมก็เกือบช็อกแล้วล่ะพอรอบสอง
โอ้ยเหมือนวิ่งเหมือนคนวิ่งตลอดเวลา
ครับ ครับ heart rate มันสูง
อืม
รอบสอง รอบสองก็เป็นอีก พอรอบสามพอพอพอรอบสองนี่เขาส่งไปศูนย์หัวใจศูนย์หัวใจที่ชลบุรี
ครับ
ปรากฏว่า ก็ไปคุยกับอาจารย์หมออาจารย์หมอก็บอกว่า ถ้าอย่างถ้าอย่างเร็วที่สุดก็คือผ่าตัดลิ้นหัวใจนะ
อุ้ย
ก็ที่ก่อนที่จะไปเอ็กโคหัวใจ
คือเขาได้อ่าเขาได้เอ็กซเรย์ตรวจสอบภาวะ
เอ็กโคเอ็กโคอุลตราซาวด์
อ่าอัลตราซาวด์ครับ
อุลตราซาวด์หัวใจก็ปรากฏว่าหัวใจ หัวใจไม่ได้ผิดปกติ
เขาก็เขาแล้วคุณหมอบอกไหมฮะสาเหตุเกิดจากอะไรฮะ
เกิดจากลิ่มเลือดมันไปอุดตัน ลิ่มเลือดอุดตัน
โอ้ ถามอีกทีหนึ่ง ปกติความประพฤติดื่มสุราดื่มเหล้า
ผมไม่ดื่มเหล้ามาตั้งนานนะฮะ
เหรอไม่ดื่มเหล้าไม่
ก็ ไม่ดื่มเหล้ามาตั้งนาน
เที่ยวไม่เที่ยว
ไม่เที่ยวฮะ
โอ้โหเป็นไปได้ยังไงอ่ะแล้ว
ไม่ ไม่ดื่มเหล้าไม่เที่ยว
แล้วอ่าการรับประทานอาหารอะไรพวกนี้ปกติเลยไหมครับ
หลังๆนี่รู้สึกว่าจะหนักมัน
อ๋อกินมันเยอะอ
หนักมันเยอะ
ื
หนักมันเยอะแล้วว่าก็ด้วยสภาวะร่างกายที่เราอายุมากขึ้นด้วยนะฮะ
ม ครับ
อายุมันมากขึ้นด้วยผมไม่ได้ออกกำลังกายด้วย
อ๋ออ๋อแล้วทุกวันนี้อาการที่เป็นข้างเคียงคืออะไรฮะ
อาการข้างเคียงใช่ไหมครับ
อาการที่มันมีอาการที่บอก
ตอนนี้มันดีแล้วขึ้นแล้ว ผมกินยากินยาละลายริ่มเลือด ตอนแรกเนี่ยตรงนี้เนี่ยเหมือนเหมือนเป็นแผลนิดเดียวโดนสะกิดนิดเดียวใช่ไหมฮะ
อืม
พอผมกินยายาละลายริ่มเลือดเนี่ย เลือดมันออกมาข้างอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันไม่ใช่เป็นเฉพาะที่นี่ครับมันเป็นที่ขาหนีบ เป็นที่
เว้นรอยพับรอยต่อ
รอยทับไปต่อเป็นหมดครับตอนที่ผมเป็นหนักๆนะฮะ เหงื่อก็นั้นเหงื่อเนี่ยน่าจะเป็นเป็นปี๊บเลย
อืมอืมอืม
พอพอผมกินยาผมก็เออนี่เนี่ยเพิ่งเป็นได้สองสามวันเนี่ย เลือดมันออก
อืม
เลือดออกเลือดออกซึมอย่างเงี้ย มันนิ่มแล้วแต่ก่อนนี่มันแข็งแต่ก่อนนี่มันแข็ง
เออเฮ้ยพี่พี่ต้องไปหาหมออีกรอบนะผมว่า <laughs> แล้วได้เคยไปหาหมอที่โรงพยาบาลตำรวจบ้างไหม
อ่า มีคนแนะนำไปครับเพื่อนๆผมก็เริ่มเดินไม่ได้แล้ว
อ่า โทษทีนะทุกวันนี้เนี่ยพี่โย่งทานยาอะไรบ้างครับ
ยาละลายริ่มเลือดหนึ่ง
อืม
ยาปรับฮอร์โมนสอง
ครับ
สองอย่างแค่นั้นนะฮะตอนนี้ผม ถือว่าผมไม่ได้ไม่ได้เป็นเยอะ
อุ้ยแต่ว่าน่าน่ากังวลเหมือนกันนะภรรยาท่านท่านทราบไหมคุณภรรยา
นี่ขนาดไม่ได้เป็นเยอะ ครับ อ่าน่าจะทราบแล้วครับน่าจะทราบ
ลูกๆอ่ะลูกคนโตอายุสิบเจ็ดก็น่าจะทราบไหม
ยังยังครับ
อ๋อไม่ได้บอกเขา
ครับไม่ได้บอกแต่ แม่ผมก็น่าจะรู้แล้วล่ะฮะแม่ก็น่าจะรู้แล้วตอนแรกผมก็หนักใจอยู่เหมือนกันผมก็ไม่รู้จะพูดกับแม่ว่าไง
อ๋อ เออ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 
แต่หลังๆนี่แม่แม่กับญาติพี่น้อง น่าจะรู้หมดแล้ว
แล้วคุณคุณหมอที่เราไปพบที่เอ่อโรงพยาบาลที่ชลบุรีแนะนำไหมครับว่าวิธีการดูแลรักษาตัวเองเนี่ยทุกวันนี้ต้องทำยังไง
หมอไม่ได้ไม่ได้แนะนำครับส่งตัวผมกลับมารักษาที่โรงพยาบาลพนัสนิคมเนี่ยโรงพยาบาลประจำอำเภอ
อืม
แต่เวลาผมไปหาหมอแต่ละคนเนี่ยแต่ละวันแต่ละนัดเนี่ย
ครับ
หมอเนี่ยจะไม่เหมือนกันพอ
เฮ้ย
ผมไปหาหมอหมอกอไก่เนี่ยเขาก็จะพูด แบบนึง
ครับ
พอหาหมอขอไข่เขาก็จะพูดอีกแบบนึง
ครับ
หาหมอคอควายก็จะพูดอีกแบบนึงผมก็รู้แล้วว่าอ๋อ
ครับ
ก็ต้องระวังแล้วพูด
โอ
จะฟังค้ำที่หมอพูด
ย พี่โยงเดี๋ยวต้องไปโรงพยาบาลตำรวจแล้ว
หวานๆไม่ได้แล้ว ครับ
จริงๆว่าเดี๋ยวมีโอกาสว่างๆไป
ครับ ครับผม
นะไม่ต้องโอกาสว่างๆเดี๋ยวต่อไป <laughs> เป็นห่วงเลยเนี่ยพอฟังแล้วเออ
ครับ ก็ก็น่าจะ
เออเออต้องไปต้องไปแล้ว
นะ
เออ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 ผมงงเลยไม่รู้จะถามอะไรเลยเนี่ย <laughs> เป็นห่วงแทนแล้วแล้ว เออทุกวันนี้ลูกลูกสาวคนโตเข้ามหาลัยแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่ามหาลัยที่ไหนครับตอนนี้
มหาลัยที่มหาสารคามครับ
อ่าปีหนึ่ง
ปีปีหนึ่งครับปีหนึ่ง
อ่าได้สอบได้คณะอะไรคะเนี่ย
คณะวิทยาศาสตร์ สาขาสารสนเทศ ครับ
อืมเป็นห่วงเขาไหมเนี่ยไปอยู่ไกล
เด็ก ก็ก็เป็นห่วง
แต่เขาเขาก็น่าจะเก่งเหมือนพ่อ
<laughs> ก็ ก็ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจไงฮะ ว่า
จริงๆก็ ผมว่า พี่อยากจะเห็นเขาเจริญงอกงามเจริญเติบโต
อ่าครับ
อย่างสมบูรณ์แบบถูกต้องไหมครับ
ก็ก็ ทำมีชีวิตอยู่ถึงขนาดนั้นก็
เออเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นพี่โย่งก็ต้องดูแลตัวเองดีๆเข้าใจไหมครับแบบว่าเฮ้ยเราจะได้แข็งแรงได้เห็นเขาได้ดูแลเขาจนเขาเติบโตเนาะ
<laughs> ครับผม นะ ครับ ครับ
แล้วคนเล็กล่ะครับ
คนเล็กก็อยู่ม สี่ ฮะม สี่ ที่เรียนที่พนัสฮะ
อ๋ออยู่ม สี่ ก็โตแล้วเหมือนกัน
ก็
กลับไปเจอกันทุกวัน
สิบสี่ปี
เพราะว่าพี่โย่งเนี่ยต้องบอกว่าก็จะมาขอผมว่าลองครับเดี๋ยววันนี้ผมขอไปรับลูก
อืม
<laughs> ไปรับลูกหน่อยได้ใช่ไหมเออเออเจอกันทุกวันแล้วคุยกันทุกวันไหมครับ
<laughs> ครับ ก็เขาก็มีเรื่องส่วนตัวของเขาฮะคนคนเล็กฮะ
อ่าแล้วเขาเขาขี้อ้อนไหมลูกคนเล็กลูกสาวด้วย
อ๋อ ขี้อ้อนฮะ <laughs> ถ้าอยากจะได้ของก็จะรู้ละวันนี้เสียตังค์แน่
<laughs> ชื่ออะไรคนเล็กชื่ออะไร
<laughs> ชื่อชื่อเดีย
ชื่อเดียแล้วคนโตชื่ออะไรฮะ
ชื่อไอซ์ฮะ
ชื่อไอซ์อ๋อเดียน้องเดียนี่เขาเขาเคยบอกไหมเขาอยากเป็นอะไรพอโตแล้ว
ครับ ไม่เคยบอกเลยฮะก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาหมด
ไม่เคยบอกเลยเหรอ เออเอาแล้วเขาเล่นเล่นกับเขาสนิทกับใครมากกว่ากันฮะระหว่างคุณคุณพ่อกับคุณแม่
<laughs> เหมือนกันนะเหมือนกันเหมือนกันเวลาเขาพูด
เหมือนกันแต่คุณพ่อเนี่ยไปรับกลับบ้านแทบทุกวัน
ครับ
โอ้โห
ครับ
น่ารักมากอืม
ครับ
ต้องบอกว่า พี่โย่งเนี่ยก็มีความโชคดีในส่วนของความสัมพันธ์ในครอบครัว
นะฮะ
เป็นพลังหลักเลยใช่ไหมฮะเพราะว่าอย่างที่พี่บอกมาว่าช่วงห้าปีที่อยู่สนามบินเนี่ยเครียดมาก
ครับ ครับ ครับ
แล้ว พี่บอกว่าพี่อ้อนเนี่ยภรรยาเนี่ยพาพี่ไปที่โรงพยาบาลตลอด
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
นะฮะ
ถือสำคัญไหมครับครอบครัว
ผมคิดว่าสำคัญนะฮะเพราะว่าผม
พี่มองมุมมองตรงนี้พี่มองว่าไงฮะความสัมพันธ์ในครอบครัว
ผมอยู่ได้เพราะว่า ผมรัก รักรักแฟนแล้วก็ <laughs> รักลูก ทุกอย่างนี้ที่เราทำไว้ก็ทำเพื่อลูกฮะ ผม ไม่เคยออกนอกลู่นอกทางที่จะ ไป กินเหล้าเมายาหัวลาน้ำก็ไปก็ไปเฉพาะเอ่อ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นมารยาททางสังคมนะฮะ ก็ไม่ได้จะที่คิดว่าจะจะไปที่จะไปทำให้ตัวเองเสื่อมเสียนะ ประมาณนั้น
อืมก็ต้องบอกว่าครอบครัวและลูกๆเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งเลย
ครับ
ในในความคิดของพี่โยงใช่ไหมฮะ
ครับ แล้ว
อืม
มัน ได้มาเพราะความลำบาก <laughs> ความลำบากถึงแม้มันจะไม่มีไม่เท่าเขาเออเราก็พอใจแบบนี้พ่อแม่ก็เคยพาอยู่อย่างเงี้ย
อืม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 
ตายายปู่ย่าตายายก็พาอยู่อย่างเงี้ย
อืม ทุกวันนี้ถามหน่อย มาเป็นตำรวจนี่ก็กี่ปีนะอย่างที่บอกสามสิบ
สามสิบสามสิบเอ็ดปี
สามสิบปีอ่ะสามสิบปีเศษๆนะครับทุกวันนี้ภูมิใจไหมได้เป็นตำรวจ
สามสิบครับครับ ผมมีทุกอย่างได้ก็เพราะอาชีพตำรวจฮะ ผมก็เคยเห็นพ่อ พ่ออยู่ตชดอย่างเงี้ย เราก็เคยเห็นว่าพ่อลำบากยังไงเขาก็เห็น คุณตาก็รับราชการเป็นครูชั้นผู้น้อยผมก็เคยเห็น เห็นเห็นตาเห็นพ่อ เห็นญาติพี่น้องเขาอยู่ด้วยความลำบาก บางทีเนี่ยเราตามใจตัวเองไม่ได้เราต้องดูส่วนรวมนะฮะ
วันนี้ อ่ามันความศรัทธาในองค์กรตำรวจมันถูกลดทอนไปเยอะมากเลยพี่โย่งเห็นไหมตามข่าว
ครับ
ผมถามพี่โย่งนิดนึงทุกวันนี้พี่โย่งยังเชื่อมั่นศรัทธาในองค์กรตำรวจอยู่ไหมฮะ
ผมคิดว่าถ้าถ้าเป็นอย่างที่เขาพูดมันก็อยู่ไม่ได้นะองค์กรนะ มันต้องมีทั้งดีทั้งเลวนะครับ
อืม
ผมผมพูดตรงๆว่าผมมาจาก ครอบครัวตำรวจทหาร
อืม
นอกจากจะเป็นตำรวจแล้วก็มีทหาร แล้วก็รับราชการมาตั้งแต่สมัย ตา
อืม
ผมคิดว่าถ้าไม่ ถ้าไม่รักจริงไม่ดีจริง <laughs> ผมก็คงอยู่ไม่ได้ฮะ
อืม
ผมผมผมมีทุกวันเนี้ยผมมีทุกวันนี้ผมเลี้ยงน้องได้สี่คนเนี่ย เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้จนพ่อนอนตาหลับเนี่ยก็เพราะอาชีพตำรวจฮะ
โอเคอ่ะช่วงท้ายแล้วพี่ อยากฝากอะไรให้กับน้องๆตำรวจเพราะว่าผมว่าพี่ก็ถือว่าเฮ้ยรุ่นใหญ่แล้วประสบการณ์รับราชการมานาน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นมุมมองเรื่องสุขภาพ
ครับ
เรื่องการทำงานแล้วก็เรื่องอ่าความสัมพันธ์ในครอบครัวครับฝากนิดนึงครับ
ก็ ขอให้มันเป็น ในทางสายกลางนะครับ
อืม
อย่าสุดโต่งทุกอย่างนะฮะ
อืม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 
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวเรื่องงานเรื่องสุขภาพ ก็อย่างที่คำพระพุทธเจ้าเขาบอกนะฮะ ทางสายกลางครับ ก็มันจะมันก็จะอยู่ได้ฮะ เราก็ทำหน้าที่ของตัวเองทำให้มันดีที่สุดฮะก็แค่นั้นนะฮะ อยากฝาก
โอเค ครับงั้นก็มีอีกไหมมีอีกไหมได้นะ
เหมือนเหมือนเหมือนกับจะมี
อ่ะได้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 
<laughs> คุยสนุก
เออมันก็คุยเพลินๆดีนะ
ครับคุยสนุก
จริงๆเรื่องเรื่องสุขภาพเนี่ยผมอยากให้พี่โย่งฝากเยอะเลยเรื่องแบบเรื่องความเครียด
ครับ
เรื่องความเครียดว่าเฮ้ยถ้าเรารู้สึกตัวเองแปลกๆไปเนี่ย
ครับ
พี่พี่โย่งมองว่าไงควรจะต้อง ไว้ก่อนหรือว่ายังไงฮะ
คือตอนนี้ผมอยู่ในสภาวะที่ผมยังยังทนได้อยู่แต่ว่า ผม ถ้าผมไปคุยกับหมอจิตเวชอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ผมก็คิดว่าผมถ้ายังไม่ไปหน้ามาหลังเนี่ยผมก็คงจะไปหาที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วล่ะฮะ
อืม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 
เพราะว่ามันก็เป็นมานานแล้วเป็นสมควรที่จะนั่นแล้วแต่ทีนี้ผมก็ห่วงห่วงอย่างเดียวห่วง ไอ้ลิ่มเลือดใน ในหลอดเลือดในหัวใจแค่นั้นนะฮะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันก้อนโตมันขนาดไหนกว้างยาวขนาดไหน
พี่พี่โย่งมีวิธีคลายเครียดยังไงฮะตอนนี้พอพอรู้แล้วว่าตัวเองมีภาวะความเครียดสูงเนี่ย
ภาวะความเครียดสูง ผมก็ จะจะเดินเล่นในแถวบ้านเลยฮะ
ออกกำลังกายเบา
เดินออกกำลังกายครับก็คงไม่หนักเหมือนเดิม
ๆอ
สมัยืก่อนนี่ก็สมัยก่อนนี่วันไหนถ้าไม่ได้วิ่งเนี่ยวันนั้นจะป่วย
ม อ๋อเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว
<laughs> คนชอบออกกำลังกายฮะ ก็ไปวิ่งยี่สิบกิโลเนี่ยผมไม่ต้องไปฝึกเลยตอนที่วิ่ง
โอ้โห
ตอนที่วิ่งอ่า เขาเรียกว่าเทสร่างกายป่าไม้โรงเรียนป่าไม้แพร่ยี่สิบโล
อ่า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 
ผมไม่ได้ฝึกเลยฮะผมก็พอสอบผ่านผมก็ไปวิ่งเลย
อืมอืมอืมแสดงก็มีพื้นฐานร่างกายที่แข็งแรงอยู่แล้วระดับหนึ่งเลยนะครับ
วิ่ง ครับ ครับ ครับแต่มาช่วงหลังนี้ที่ผมไม่ได้ออกกำลังกายผมหนักของมันหนักอาหารทะเลผมรู้อยู่หนักออกหนักของมันอาหารทะเล
อืมพี่โย่งมี มีเพื่อนหรือใครสักคนไหมที่สามารถที่จะคุยได้ทุกเรื่องเลยทุกวันนี้
ทุกวันนี้เหรอฮะ โอ้ก็ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรนะ <laughs> ผมผมก็ไม่รู้
เหรอกับกับภรรยาคุยกันทุกเรื่องไหมกับพี่อ้อนเนี่ย
ไม่มี ก็ไม่มีฮะนอกจากเรื่องลูกอะฮะ
อ๋อก็แต่ว่าจะคุยกันตลอด
ก็ก็คุยฮะก็คุยแต่ ส่วนมากเนี่ยผมก็ ถ้าเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรมันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่า
อืม
เพราะว่า เวลาใคร เวลาเรามีธุระเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย
ครับ
ใครที่มีก่อนเนี่ยเขาจะ จัดการไปเลยฮะ
อืมแสดงว่าครอบครัวนี้มีการบริหารการเงินลักษณะว่า ใครมีความพร้อม
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็ แล้วก็จัดการไปก่อนแล้วก็ว่ากัน
จะไม่มีว่าเอ้ยนี่เธอต้องจ่ายฉันต้องจ่ายไม่มีใครพร้อม
อ๋อไม่มีฮะไม่มีครับไม่มีใครพร้อมครับ
ครับผม
บางทีเราเก็บเงินไว้เก็บเงินไว้เนี่ยถ้ามีปั๊บ อ่า พอมีเรื่องที่จะจำเป็นต้องใช้เงินใช้ทองเนี่ยเราก็จะ สำรองไปก่อน
เรื่องการเงินนี่ถือว่าหนักไหมในครอบครัวทุกวันนี้ถ้าเราเป็นข้าราชการเพราะว่าคุณพี่คุณภรรยาเขาก็เป็นข้าราชการเหมือนกัน
ครับ
มันมันหนักไหมฮะ
สมัยก่อนนี่มันหนักกว่านี้เยอะ
อ๋อหนักกว่านี้เยอะอีกอืม
เพราะว่าเพราะว่า ฐานเงินเดือนมันยังต่ำ
ใช่ใช่กว่าโอ้โห
ฐานเงินฐานเงินเดือนของภรรยามันก็ต่
ครับของพี่ก็ก็ไม่เยอะอะตอนนั้นอ่ะ
ำครับ ค่าใช้จ่ายมันก็สูง
อืม ครับ
ค่าใช้จ่ายมันก็สูงแต่ตอนนี้ว่าพอผม อาอายุราชการมันมากขึ้น
อายุมากขึ้น
ฐานเงินเดือนก็ปรับทุกปีทุกปี แล้วก็หนี้สินก็พยายามที่จะ
ลดลงลดลงหนี้สินส่วนใหญ่เป็นเรื่อง
ครับ ไม่มีอะไรเรื่องเรื่องรถเนี่ยฮะ
รถกับบ้าน
บ้านผมอ่าทำผมกู้สหกรณ์มาผมก็โปะหมดแล้ว
หมดแล้วด้วยก็เหลือแต่รถ
หมดแล้วสป เหลือรถรถก็เหลืออีกสามสี่งวด
ว้าย สบายแล้วอย่างนี้
<laughs> อีกเหลืออีกสามสี่งวดครับ <laughs> ก็ไม่มีเรื่องที่จะต้องกังวล
<laughs> อ่าก็เหลือแต่ลูกแล้วตอนนี้ทั้งสองคน
ครับ
ไอซ์กับเดียอ่า
ลูก ครับ ลูกก็ โอเคแล้วก็ปล่อยไปตามวิถีชีวิตเขาหาอาชีพเสริมไว้ด้วยนะก็บอกผมก็บอกเขางั้นนะอย่าไปดูอย่างด้านเดียวอย่างเดียว เพราะสมัยนี้มัน ข้าราชการก็ไม่ใช่ว่าจะสะดวกสบาย
ใช่ใช่มันอาจจะต้องมีอาชีพเสริม
ครับ ครับ
ส่วนตัวพี่เชื่อคิดว่าควรจะต้องมีไหมข้าราชการอาชีพเสริมเนี่ย
ผมผมผมอยากจะมีนะฮะแต่ว่า
อยากจะมี
เพียงแต่ว่าผมมัน คือมาให้มันแก่แล้วฮะ
<laughs> คือแสดงว่ามันก็ควรจะต้องมีเพราะว่าอาชีพข้าราชการอย่างเดียวมันน่าจะอ่าแบ่งเบาภาระในครอบครัวไม่เพียงพอ
ผม ครับ ใช่ครับใช่ฮะแต่
อืมเรื่องเรื่องความเครียดภาวะความเครียดจากการทำงานเนี่ย
อืม
พี่เนี่ยประสบมาแล้วเต็มๆเลย
ครับ
พี่พี่มีอะไรจะฝากกับน้องๆไหม
โอ้ผมบอกผมบอกเลยว่าพยายามอย่าให้มันเป็นนะฮะพอเป็นแล้วโรคอื่นมันตามมานะมา
เขาเอ่อ มีคนบอกผมมานะคุยคุยบอกว่าถ้ามีความเครียดหรือภาวะลักษณะของ ไม่อยากอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
มันจะต้องมีเพื่อนคุย
ครับ
มันจริงไหมพี่โยงว่าช่วยได้ไหม
วันนี้จริงครับวันนี้ผมคุยกับรองแล้วนะผมรู้ว่าจริงเลยฮะ
จริงเหรอ มันได้คุยมันรู้สึกสบายใจขึ้นไหม
ครับสบายจ้ะบางทีผมก็คุยกับน้องๆน้องๆบางทีหูก็ไม่ได้ยินแล้วครับ
เออผมเห็นอยู่พี่ก็เจ้าแจ๊กเจ้าแจ๊ก เออ
หูไม่ได้ยินครับ บางทีหูไม่ได้ยินเขากินยามันกินยามานานแล้ว
เออ แต่แต่พอมันมีเพื่อนคุยมันรู้สึก
ครับในวันนี้รู้สึกผ่อนคลายเลยฮะ
เหรอโอ้ยขอบคุณครับอืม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 
ครับ <laughs> รู้สึกผ่อนคลายเออ
จริงๆมันอาจจะจำเป็นเนาะการที่เรามีคนที่เราสามารถคุยได้ทุกเรื่อง
ก็ ครับ ครับ
อืม นี่อยากจะบอกน้องๆเลยเนาะว่าเอ้ยมีเพื่อนเถอะ
เอ่อ ครับ
เพื่อนมันก็ดีนะใครบางคนแบบเขาเรียกว่าอะไรยุคปัจจุบันเนี้ย
อ่าฮะ
introvert เหรอชอบอยู่คนเดียว
ครับ ครับ
แหมเป็นความเครียดไม่รู้ตัวนะบางทีจำเป็นนะต้องหาสังคมเพื่อนคุยบ้าง
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
เอา
อืม
โอเคพี่โย่งประมาณนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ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 
ก็สนุกมากเลยได้ได้ข้อคิดได้ความรู้ต่างๆแล้วก็เป็นห่วงสุขภาพดูแลสุขภาพนะพี่โย่ง
ครับ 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 ขอบคุณมากครับก็
ครับเดี๋ยวต้องไปโรงพยาบาลตำรวจหน่อยแล้วถ้างั้นนะนะ
ครับครับครับขอบคุณมากครับ
อ่าครับสวัสดีครับ